สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพ้นท์กระเป๋าผ้าใช้เองในราคา 150 บาทเท่านั้นค่ะ ทุกคนคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราจะมาใช้วันนี้เนาะ อันนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะ เป็นกระเป๋าผ้าแคนวาสนะ เนื้อค่อนข้างหนาดีมากเลยนะคะทุกคน แล้วด้านในเนี่ยจะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้เพ้นท์วันนี้นะคะ เราใช้เป็นปากกา Posca จาก Uni นะคะ มันเป็นปากกา permanent ที่สามารถเขียนได้หลายพื้นผิวเลยนะทุกคน ทั้งงานไม้หรือว่าจะเขียนบนแก้ว เขียนบนผ้าอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะ สำหรับเจ้าตัว Posca นะคะ เขาก็มี IG นะคะ บอกรายละเอียดต่างๆ พวกวิธีใช้งานนะคะ อย่างอันนี้ก็คือให้เราทำการเขย่าแล้วก็กดลงไปนะคะ เป็นการโหลดสีลงไปนะคะ จากนั้นก็คือให้ลองเขียนบนกระดาษแบบนี้นะคะ ขั้นแรกเนี่ยเราจะใช้ดินสอร่างไปบนกระเป๋านะคะ อย่างที่เราเขียนไว้เนาะ อันนี้เราร่างคำว่า Nutcracker นะคะ ก็คือชื่อของเราเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตัวปากกานะคะ Posca เนี้ยมาระบายสีทับนะคะ อันนี้เราใช้เป็นสีดำนะคะ ก็ถ้าทุกคนอยากได้สีอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะ อันนี้เราก็จะค่อยๆระบายลงไปนะคะ ในการระบายนะคะ ทุกคนเราก็จะค่อยๆระบายลงไปเนาะ แล้วก็จุดไหนที่มันยังไม่ชัดเนี่ยเราก็ระบายซ้ำ แล้วกระเป๋าของเราที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นผ้าแคนวาสนะคะ ทุกคนซึ่งค่อนข้างหนามากๆเลย คราวนี้เราก็ต้องระบายซ้ำหลายรอบนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้กระเป๋าผ้าที่เนื้อบางกว่านี้เนาะ ถ้าเป็นแบบกระเป๋าผ้าดิบธรรมดาอย่างเงี้ย เราคิดว่าในการระบายเนี่ยน่าจะระบายได้ง่ายกว่านะคะ อันนี้เราก็จะค่อยๆระบายไปทีละตัวนะคะ ตามที่เราได้ร่างเอาไว้นะคะ แล้วส่วนไหนที่รู้สึกว่าสีมันจางนะคะ ให้เราเนี่ยลองเขย่าปากกานะ พอเขย่าปากกาแล้วก็กดลงไปบนผ้าเนี่ย มันจะเหมือนสีอ่ะ มันจะโหลดลงมาที่หัวปากกานะคะ ทำให้สีเนี่ยชัดยิ่งขึ้นนะ อันนี้พอเราระบายเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาระบายเก็บรายละเอียดอีกทีนะ ในจุดต่างๆที่แบบมันยังเหมือนดำไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็คือเหมือนเป็นการลงสีทับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้สีชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เท่านี้เราก็จะได้กระเป๋าที่เราเพ้นเองแล้วนะคะ พอเราเพ้นบนกระเป๋าผ้าของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเป่าด้วยไดร์ร้อนนะคะ ประมาณ 2,100 วัตต์ประมาณ 5 นาทีนะคะ หรือว่าพลิกด้านกระเป๋าแล้วก็ใช้เตารีดนะคะ รีดทับลงไปบริเวณที่เราเพ้นค่ะ จากนั้นก็สามารถนำไปซักได้นะคะ แต่ว่าการซักเนี่ยแนะนำว่าให้ซักแยกกับผ้าอื่นนะคะ ป้องกันสีตก ในส่วนของน้ำยาซักผ้านะคะ ก็คือใช้น้ำยาซักผ้าได้ตามปกติเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราเพ้นท์เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนหน้าตาก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ห้อยคู่กับพวงกุญแจน้องสนูปี้นะคะ เพิ่มความ cute เข้าไปนะคะทุกคน อันนี้เราก็ลองสะพายให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ว่าสะพายออกมาแล้วเนี่ยก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะสามารถเอาไป match กับทุกชุดได้เลยนะคะ ทุกคน ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย